ร้อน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  อุ้ยไปไกลๆไปเนี่ยพัดใครเนี่ยพัดใครเนี่ย
ก็พัดให้ยืมไง
ทำไมมันเล็กเงี้ยทำไมไม่เอาพัดเชียงใหม่มาเลยล่ะ
เอา
เฮ้ยเอามาเอามาเอามา
อะไรเอาอีกแล้ว
ยืนขวางหูขวางตาไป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 ทำไม่ไหวก็ไปเช้าทำเป็นไปเช้ามา ไป
เข้ารายการแล้ว
เข้ามา ไหนดูดิ
อาจารย์เช้าฟัน
เฮ้
เฮ้ยแสดงว่าของพี่จริงๆอาจารย์เช้าฟัน
ทิ้ง
ผิดด้านผิดด้านด้วย
อ่ะของพี่
ไปแล้วมาโมโหอะไรเรา
อารมณ์เสีย
อารมณ์เสียทำไมเราอากาศมันร้อนใช่ไหม
ถูก
เอาอย่างนี้เราอย่าเป็นคนใจร้อน
เพราะว่าในเนี้ย
มันร้อน
กว่า
มันร้อนกว่าแล้วเป็นเรื่องเลย
เอามาเปิดศึกข้อที่
สองราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์จะเคราะห์ร้ายเพราะอารมณ์ร้อน มีเรื่อง
พี่บอลตอบว่าราศี สิงห์สุภรุตค่ะ
ครับผม อันนี้ก็
ทำไมถึงเป็นสิงห์
ครับผมอันนี้เอามาจากข้อมูลเหมือนกันนะครับ
นั่นไงล่ะ
หมอรัฐก็บอกว่าราศีสิงห์ช่วงนี้คือ มันจะมีเหตุการณ์อะไรอย่างเหมือนสิงห์คือมันดุอยู่แล้วผมจำได้ว่าเกี่ยวกับว่าเรื่องดาวอะไรมันมาแล้วจะทำให้สิงห์แบบ
ครับ
คืออยู่แล้วมันอารมณ์ร้อนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือตอบตามข้อมูลที่เคย
คือดาวอันนี้อาจจะมะเร็งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรประมาณนั้น
น้องแก้วค่ะน้องแก้วตอบว่าราศีสิงห์ค่ะ สุภรุตด้วย
เหมือนกันเหรอทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาให้ข้อมูลแก้วถูกมาแล้วครั้งหนึ่งไงคะก็เลยลอกข้อสอบ
อ๋อ คือทำอย่างนี้เป็นมาตั้งแต่เรียนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่เพชร
ตอบเลยนะครับ
ราศีสิงห์
สุภรุตด้วย
รุตครับ
สุภรุต
ราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็เป็นเหมือนแบบ เป็นคนที่ชอบเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นเวลาอาจจะอารมณ์อาจจะรุนแรง
สิงห์ใช่ไหม
ใช่
คนก็ไปมองตรงนั้นเนาะ ว่าไงคะบ๊อบบี้
ไม่ใช่ อันนี้บ๊อบเทแล้ว
ได้เลยที่รัก
ได้เลยที่รัก ต่อว่าราศี มีนค่ะ
น้องไอซ์นะฮะ
ไอซ์ครับ
ผมว่าน้องไอซ์จะเป็นคนเห็นแบบนี้เขาน่าจะเป็นคนแบบว่าพอเงียบๆหรือว่าโมโห หรือว่าพอเขาปรี๊ดเนี่ยผมว่าน่ากลัวน่าดูเหมือนกันโดยแต่ว่าอยู่ที่เขาจะไม่แสดงออกมากกว่า
ดูละครมากไปเปล่า
เป็นคนที่สนิทกันอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนไม่ยอมคนน่ะเอาง่ายๆดีกว่าถ้าต้องสู้ถูกต้องก็เลยเลือกเป็นน้องไอซ์ครับ
โอเคขอบคุณค่ะน้องกระแตค่ะ
ครับ
กระแตตอบว่าราศี พฤษภค่ะ
พี่เมย์
ตอบเป็นพี่เมย์ทำไม
อันนี้ตอบตามละครหรือตอบตามเรื่องจริงครับ
ประสบการณ์ชีวิตจริง
ไม่ค่ะแต่ว่าพี่เมย์เขาจะมีอารมณ์แบบอารมณ์นิดนึงอะคือเป็นเหมือนคนดุๆหน่อยไม่งั้นพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยก็คงไม่ แน่
จริงๆแล้ว
เอาไม่อยู่
ไม่หมอบราบคาบแก้วหรอกใช่ไหม
จริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้การดุเลยนะ ใช้ความดีนะ
ใช่แล้วก็เป่าหลังหู
แล้วก็เป่าหลังหูรักกูหลงกูรักกูหลงกู
เรียกติ่งหูสองที
ไม่รู้อาจจะมอง
ไม่รู้มองเดาไม่เหมือนคนอื่นดีค่ะ
ดี
พี่เมย์ตอบว่าราศี
พฤษภค่ะ
ตอบตัวเอง
ทำไม
น่าคิด
คือ จริงๆแล้วก็ตัวเองคิดว่าไม่ได้มีอะไรแต่ว่า
จบเลยอ่ะ
ชอบดูหมอ แล้วหมอก็หลายหมอก็บอกว่า ปีนี้เนี่ยให้ระวังนะ เรื่องของอารมณ์เขาบอกว่าจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เรามีปากมีเสียง แล้วก็อารมณ์ร้อนหลายหลายคนแล้วบอกว่าให้ระวังเรื่องคำพูด ถ้ามีอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ยก็ให้แบบ
หลบไปซะ
คิดเยอะๆก่อนที่จะพูดอะไร หรือถ้ามีเหตุการณ์อะไรเช่น ตูมตามตูมตูมตามอะไรอย่างเงี้ยของใครก็ตามก็อย่าเข้าไปยุ่ง ก็เลยจำไว้ขึ้นใจตัวเองเลยว่าเอ้ยปีนี้ให้ระวังนะเรื่องของอารมณ์เรื่องของคำพูดอะไรเงี้ยค่ะ
เอามาน้องไอซ์ค่ะน้องไอซ์ตอบว่าราศีกุมค่ะพี่เพชรค่ะ
เอ้ยยังแทงหวยพี่เพชรอยู่นะ
ไม่แต่ไอคิดว่าพี่เพชรเนี่ย เมื่อก่อนนะไอมองว่าเขาเป็นคนที่ยิ้มดูสิยิ้มหวานดูเป็นคนดีดูเป็นคนไม่มี
เดี๋ยวนี้รอยยิ้มเขาไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะจ๊ะมันไม่ใช่ของพวกเราแล้วรอยยิ้มนี้
ใช่แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แต่ความรู้สึกว่า จริง ๆ แล้วเขาก็ไม่น่าจะใช่ยอมคนยอมคนเท่าไหร่
พี่โจ๊กครับ
พี่โจ๊กครับ
พี่โจ๊กตอบว่าราศีเมษครับตัวเอง
ของผมเนี่ยไม่ค่อยแสดงออกอะไรก็เหมือนเก็บๆอะไรเงี้ยแต่พออยู่ดีๆมันขึ้นไงอยู่ดีๆแบบทำแบบยอมยอมยอมไปยอมมาไม่ไหวเลย แล้วภัยก็ตามมา
ฉะนั้นอย่าหารสู้
อย่าดีกว่าน้องนุ่นค่ะน้องนุ่นตอบว่าราศีกุมค่ะราศีกุมพี่เพชรนะคะ
ไม่คือจริงๆ ไม่ได้เทียบจากตัวพี่เพชรนะคะ แต่เทียบจากคนนั้นอะ คือเขาราศีกุมเหมือนกัน
ตาหลุยเป็นราศีกุมเนาะ
ใช่ค่ะแล้ว
อารมณ์ร้อนนี่
เห็นเขานิ่งๆอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเขาร้อนไง
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เหมือนเขาขับรถมอไซค์อยู่เขาขับไม่เป็นเขาล้มเลย
อันนั้นมันถึงความหมายถึง
อันนั้นไม่อันนั้นรักอันนั้นรัก
เขารักของเขา
ไม่มีทางไม่มีทาง
ระหว่างมอเตอร์ไซค์กับนุ่นเขารักใครมากกว่า
มอไซค์ค่ะ ไม่ต้องถามจบ
ไม่ต้องถามเพิ่มเลย
ไม่ต้องจบเลย
เหรอน้องมิ้นตอบว่าราศีกุมค่ะพี่เพชรด้วย
พี่เพชรนะ
เพราะว่ามิ้นท์น่ะมีเพื่อนเกิดราศีเนี้ยหลายคนแล้วภายนอกเนี่ยดูเป็นคนใจดีดูเป็นคนอารมณ์ดีใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอถ้าได้รู้จักจริงๆแล้ว
ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นคนแบบ อารมณ์ร้อนนะคะทำอะไรแล้วแบบปั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่ได้ดั่งใจ
เอามาที่น้องรุตบ้างคนก็ตอบเป็นเราเยอะ
ครับ
ส่วนเราล่ะเราจะดวลกับพี่เมย์ใช่ไหม เอาก่อน
ก็ต้องไม่เหมือนก็ต้องไม่ใช่พฤษภแน่นอน
อธิบายก่อนว่ามันจะเหมือนไหมเหมือนกับพี่เมย์
ไม่เหมือนไม่เหมือนแน่นอน
ฉีกเลย
คือถ้าเหมือนก็ไม่ได้ตังค์ครับไม่เหมือน
อ่ะเพราะฉะนั้นตอบว่าราศีกุมค่ะพี่เพชรค่ะ
จริงๆมี3 choice
อ่ะทำไมถึงเป็นพี่เพชรจาก
คือจริงๆมี3 choice choice แรกคือราศีเมษปกติมันเป็นเรื่องของราศีอยู่แล้ว
ครับผม
ราศีมันจะค่อนข้างร้อนอยู่แล้ว
ครับผม
แต่ว่าราศีอีกราศีหนึ่งคือราศีตัวเองเพราะว่าผมมาคราวที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่า ต้นปีจะหงุดหงิดง่าย จะหงุดหงิดแล้วมันเป็นจริงก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่ตอบข้อเดิมอะผมว่าก็เลย
ก็น่าจะเป็นคุณการุณ
โยนไปให้คนอื่นแล้วกัน
ครับผม เลยโยนให้พี่เพชรนะครับไปถึงคนสุดท้ายครับ
เห็นยิ้ม
พี่อ้วน
ตอบว่าราศี
กุมพี่เพชรนะครับ
ด้วย
ครับผม ตอนแรกอยากจะตอบมังกรเหมือนกันครับเพราะว่ามังกรมันชอบพ่นไฟครับ เขาบอกว่าน่าจะเป็นกลุ่มก็เลยเชื่อเขา
ก็เป็นกลุ่มอะไรคุณตอบสิงห์
ดักกันไว้ดักกันไว้เขาช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันอ้าวครบแล้วอาจารย์ลิง
ฟันทิ้งราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะเคราะห์ร้ายเพราะอารมณ์ร้อนคือราศี มีคนถูกนะครับ ราศี
มีคนถูกค่ะ
มีคนถูกครับ ราศี ราศี ราศี